สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน วันนี้พรชนกและทีมข่าว New News ขอนำพาท่านผู้ชม DMC ทั่วโลก มาร่วมในพิธีตักบาตรพระ 30,000 รูป ณ วงเวียนใหญ่ถนนลาดย่าค่ะ ซึ่งวันนี้ถือเป็นการตักบาตรแห่งสุดท้ายจาก 6 แห่ง ในโครงการตักบาตรพระ 113,000 รูปทั่วกรุงเทพมหานคร และนั่นหมายถึงวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่ง ที่โครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย จะบรรลุเป้าหมาย 1 ล้านรูปในวันนี้ และถือได้ว่าเป็นการปิดโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูปอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ซึ่งโครงการนี้ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 รวมเป็นระยะเวลากว่า 2 ปีค่ะ วันนี้ทีมข่าว New News นำภาพบรรยากาศพิธีตักบาตรพระที่วงเวียนใหญ่ลาดย่ามาฝากทุกท่านค่ะ ช่วงเช้ามืดของวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2555 พี่น้องประชาชนกว่าแสนคนจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งในและต่างประเทศ ต่างมาพร้อมเพรียงกัน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ณ วงเวียนใหญ่ ถนนลาดย่า กรุงเทพมหานครแห่งนี้ ทุกคนมุ่งหน้ามารับบุญใหญ่ ด้วยการตักบาตรพระ 30,000 รูป ซึ่งครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 14 เป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส กัลยาณมิตรสุมาลี รัตนสิริวิไล ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงาน ดร.กฤษดาจางใจมน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงสำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานได้แก่กัลยาณมิตรศศิธรโชคประสิทธิ์กัลยาณมิตรสุจินดาศรีสุภอักษร ผู้แทนนำกล่าวคำถวายไทยธรรมได้แก่กัลยาณมิตรวรเศรษฐ์สุวรรณทวีโชติกัลยาณมิตรมโนทิพย์จักรวาลธรรม และผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตได้แก่กัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล
และในวันนี้อาตมาภาพอยากจะเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน เรามาในแผ่นดินของเจ้าพญาตาก เราก็ควรที่จะได้รู้และได้เข้าใจในมโนปณิธานของพระองค์ที่ได้ทรงยกพื้นแผ่นดินถวายเป็นพระพุทธบูชา ขอให้เราได้มาร่วมกันแซ่ซ้องในพระราชพิธาน ของสมเด็จพระเจ้าตากสินโดยอาตมาภาพจะเป็นผู้ที่กล่าวนำและให้สาธุชนทุกท่าน ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ได้ว่าตาม นะ อันตัวพ่อชื่อว่าพญาตาก
อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก
ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา
ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา
ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา
ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา
แด่ศาสดาพระสมณะพระพุทธโคดม
แด่ศาสดาพระสมณะพระพุทธโคดม
ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี
ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี
สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม
สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม
เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม
เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม
ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา
ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา
คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า
คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า
ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา
ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา
พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา
พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา
พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน
พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน
น่าเสียดายที่ท่านทั้งหลายเปล่งเสียงดังน้อยเกินไป ถ้าดังๆกว่านี้ซะหน่อยเจ้าพญาตากท่านลงจากหลังม้าเหมือนคำของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีแน่นอน
สาธุ
แต่ก็เป็นที่น่าที่ได้อาตมาได้กล่าวว่าดังน้อยไป ถ้าเปิดตักบาตรต่อไปให้มาดังกว่านี้ เสียงนี้ก็จะได้ก้องทั่วไป แล้วทั่วโลกจะได้รู้ว่าเมืองไทยเป็นดินแดนของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
สำหรับการตักบาตรพระและการแสดงตนเป็นพุทธมามกะครั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกพร้อมทั้งฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมสร้างบุญใหญ่ให้คนไทยและแผ่นดินฟื้นฟูประเพณีการตักบาตรและฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้เจริญรุ่งเรืองดังสมัยพุทธกาลพร้อมทั้งตักบาตรพระ 113,000 รูปทั่วกรุงเทพมหานครและตักบาตรบนเส้นทางในการอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารไปยังวัดปากน้ำภาษีเจริญระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 เมษายน พุทธศักราช 2555 ที่จะถึงนี้
อุบาสก อุบาสิกานั่งใกล้พระรัตนตรัย โดยการน้อมนำศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติเป็นกิจวัตรเป็นอาจิณกรรมอย่างนี้ชื่อว่าได้สามสอคือสนับสนุนสนองและเสนอให้กิจกรรมอย่างนี้เป็นสาธารณประโยชน์สืบต่อไปจะเป็นการช่วยจรรโลงอายุของพุทธศาสนาให้คงอยู่กับพระพุทธเทศไทยและประชาชนทั่วไปได้ตลอดไป
ในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรจะนำไปมอบให้กับพระภิกษุสงฆ์ 286 วัด พี่น้องประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่องมากว่า 8 ปี พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ตามโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยการดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกาย ซึ่งได้สร้างความปลื้มปิติให้กับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานครั้งนี้ เพราะเป็นการรวมพลังในการส่งความช่วยเหลือให้กับเพื่อนร่วมชาติในยามตกทุกข์ได้ยาก
เชื่อมั่นว่าจะสามารถสืบทอดพุทธศาสนาออกไปถึง 5,000 ปีได้ตามพุทธทำนาย วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เหมือนเสมือนหนึ่งครบรอบ 2,600 ปีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้
สมาคมวัยรุ่นคุณธรรมสมาคมรักยานยนต์สมาคมเรียนรู้ผู้รอยยิ้มสมาคมรักตัญญู
และได้เริ่มโปรดสัตว์ กับบรรดา พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ถือเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง
สมาคมชมรม
เป็นสิ่งที่
นึกถึงต้นคริสต์มาสนึกถึง
ยอดเยี่ยมมากนะครับ เพราะว่า
บริษัททิปโก้มหาชนจำกัด
ภาพเหล่านี้เราหาได้ยาก
จำกัดมหาชน
การที่มูลนิธิวัดธรรมกาย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยได้ มีดำริจัดขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นกุศลอย่างใหญ่หลวงนะครับ
ขอบคุณบริษัทชนะกิจการเมนต์
ที่จะทำให้พุทธศาสนิกชนได้มีความเป็น
บริษัทสุวรรณทวีโชติ
น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
บริษัทลัคกี้เฟรดดิก
นะครับได้ยกย่องพระพุทธศาสนานะครับสมกับที่จะให้พระพุทธศาสนาเนี่ยคู่อยู่ประเทศไทยครับ
บริษัท FN Sportswear ห้างหุ้นส่วนจำกัด
รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้ มีการจัดงานอย่างนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานการกุศลมหากุศลในครั้งนี้ครับ
ผมมีความรู้สึกปลื้มปิติฮะที่ได้เห็นสาธุชนนะครับมาร่วมพลังร่วมมือร่วมใจกันในการที่ตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ล้านรูปนะครับและถือว่าวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสามัคคีของคนในชาติภายใต้บรมศาสนาครับถ้าคนไทยทุกคนนั้น ได้เอาใจใส่ หันมา ทำขนมบำรุงพุทธศาสนานั้นผมเชื่อว่าจะช่วยจรรโลงจิตใจช่วยขัดเกลาจิตใจนั้นให้เป็นพุทธมามกะที่ดีแล้วก็สังคมไทยจะสงบสุขครับ
รู้สึกดีใจอย่างยิ่งนะครับเพราะที่ เราได้ ชาวไทยทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมบุญกุศลสร้างบ้านสร้างเมืองในวันนี้เป็นการครบสมบูรณ์แล้วเรารู้สึกว่าดีใจมากตัวผมเองก็เลยต้องรีบมาร่วมงานให้ครบบุญเต็มๆนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านที่มาทำบุญแล้วก็ขอให้บุญเต็มฟ้ามีสมบัติเต็มแผ่นดิน
การตักบาตรครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จาก 60 จังหวัดเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพุทธศาสนิกชนและครั้งนี้ถือเป็นการปิดโครงการตักบาตร1 ล้านรูปแรกได้อย่างสมบูรณ์แบบและจะสานต่อการตักบาตร10 ล้านรูปต่อไปสำหรับโครงการตักบาตรพระ1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาช่อง DMC เป็นประจำทุกเดือนให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นชมกับภาพงานมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์ที่จัดขึ้นนับเป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชนได้ยึดถือเป็นแนวทางในการสร้างความดีทั้งในวันนี้และวันหน้าภาพมหากุศลที่เกิดขึ้นจะทำให้อนุชนคนรุ่นหลังรู้สึกภูมิใจและนึกหวงแหนพระพุทธศาสนาไว้ดังนั้นเราในฐานะชาวพุทธทุกคนจึงต้องมาร่วมกันสร้างค่านิยมที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องดังเช่นการตักบาตรมหากุศลตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้ที่ได้สร้างกระแสตื่นตัวในการสร้างความดีไปทั่วโลกซึ่งทุกคนต่างสัมผัสได้ถึงกระแสแห่งความชุ่มเย็นที่เกิดขึ้นสองมือที่หยิบยื่นสิ่งของด้วยความเผื่อแผ่แบ่งปันพร้อมกับดวงใจที่ปรารถนาดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดได้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์สว่างขึ้นดังเช่นภาพแห่งความปิติของการสร้างมหาทานบารมีในพิธีตักบาตรพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ยังคงประทับใจพี่น้องประชาชนมากมายที่ได้พบเห็นและเป็นความรักความสามัคคีของเหล่าพุทธบริษัทสี่ทั่วทุกสารทิศให้บังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
วันนี้นะคะได้มาร่วมบุญใหญ่นะคะครบล้านรูปนะคะตักบาตรที่ วงเวียนใหญ่นะคะแล้วเห็นประชาชนคลาคล่ำมากันมากมายนะคะก็รู้สึกแบบปิติจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะก็คิดว่าประเทศไทยนั้นเป็นเมืองพุทธที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงค่ะ
นะครับผมในฐานะพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็มีความภูมิใจและมีความดีใจครับ ที่พี่น้องประชาชน นะที่เป็นพระพุทธศาสนาได้มาร่วมทำบุญเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราดีใจมากที่สามารถปิดโครงการตักบาตรพระทุกวัดทั่วไทยเนี่ย1 ล้านรูปได้สำเร็จนะครับที่ตังเมนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือวันนี้เป็นวันที่เราได้ฉลอง พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสถานที่แห่งนี้นี่นะครับ ได้สร้างมหาสังฆทานบารมีอย่างยิ่งใหญ่ที่จะให้ความร่มเย็นเป็นสุขกับประเทศไทยเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้ฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ภาพที่ได้เห็นทุก แห่งนะคะแล้วก็โดยเฉพาะที่วงเวียนใหญ่เนี่ยนะคะ ประกาศให้โลกได้รับรู้ได้เลยว่าประเทศไทยของเรา สามารถที่จะ เป็นเมืองพุทธ เป็นที่ชุมนุมประกอบศาสนกิจของชาวพุทธ ทั้งโลกได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
วันนี้รู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง และก็เห็นความเจริญก้าวหน้าของพุทธศาสนา คำว่าฉลองพุทธยันตีก็คือ100 ปีถึงจะมีครั้งหนึ่ง นี่หมายความว่าเราเดินมาได้ 26 ครั้งก็คือ 2,600 ปี นั่นหมายความว่าพระพุทธศาสนาได้เดินทางมาถึงจุดที่จะต้องพาเข้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอีก 100 ปีข้างหน้า วันนี้จึงปลื้มใจที่เห็นสาธุชนที่เห็นพระภิกษุนะครับ 30,000 กว่ารูป พร้อมกับวันนี้เป็นวันปิดยอด 1 ล้านรูปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันมหาปลื้ม ก็อยากจะเรียนเชิญให้ทุกคนนะครับ มาช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมพุทธศาสนา ให้เป็นศาสนาที่อยู่คู่กับชาติไทย ไปเป็นอีกพันปีข้างหน้าครับกราบขอบพระคุณครับ
ก็เป็นภาพที่แบบหาดูได้ยากจริง ๆ ครับ ประทับใจสุดๆครับ ก็คือมาถึงแล้วเนี่ย ขนาดบ้านอยู่ใกล้ๆยังมาไม่เกือบไม่ทันนะครับ แบบแถวยาวไปไกลมากเลยแบบโอ้โหแบบสุดลูกหูลูกตาจริง ๆ ดูแบบเต็มท้องถนนลาดย่าเลยครับ แล้วก็อยากให้มีจัดแบบนี้แบบทุกปีเลยยิ่งดี วันนี้ก็แบบ ปลื้มปิติมากครับ
รู้สึกมีความสุขมากค่ะที่ได้ทำรู้สึกผ่องใสมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่จัดงานดีๆ แบบนี้ให้กับชาวลาดย่าด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผม มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งแล้วก็อยากจะ สื่อไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าไม่ใช่ว่าทางวัดจะมีสตังค์แล้วจะทำได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องชมเชยเริ่มตั้งแต่ท่านหลวงพ่อธรรมชโยนะครับเจ้าวาดวัดพระธรรมกายก่อนถึงท่านที่มีปณิธานอย่างแรงกล้านะครับที่ต้องการจะตักบาตรให้ครบ1 ล้านรูปวันนี้ก็ถือว่าครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ยินดีกับหลวงพ่อท่านด้วย รวมถึงสิ่งที่ตามมาก็คือคณะกรรมการวัดทุกๆท่านอันนี้ต้องชมเชยจริงๆนะฮะจากใจผมเลยว่าเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยถือว่าทุกคนให้ความร่วมมือเป็นดีเป็นอย่างดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสามารถทำในทุกๆครั้งเนี่ยแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ได้เกิดการติดติงจากส่วนราชการอะไรเลยนะครับ ตามมาก็คือทางด้านของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการตักบาตรนะครับก็ถือว่าทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง สามารถที่สนับสนุนให้งานตักบาตรแต่ละครั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับทั้งทหารตำรวจที่ดูแลในเรื่องของสถานที่ที่ใช้กำลังพลในการที่จะ คอยถือสิ่งของที่มีการใส่บาตรแก่พระภิกษุสงฆ์มาแล้วนะครับอันนี้
โครงการตักบาตรพระ1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทยถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาภาพของความพร้อมเพรียงความศรัทธาความสามัคคีของพุทธบริษัท 4 ในพิธีตักบาตรแต่ละครั้งได้ถูกถ่ายทอดผ่านสื่อมวลชนไปยังสายตาของผู้ชมนับล้านทั่วโลกก่อให้เกิดความประทับใจและความมั่นคงในพระพุทธศาสนาค่ะซึ่งเบื้องหลังของความสำเร็จของการจัดงานนั้นมิได้เกิดจากคนเพียงกลุ่มเดียวองค์กรเพียงองค์กรเดียวแต่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีของทุกฝ่ายที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจทำงานเป็นทีมทำให้งานทุกครั้งสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมค่ะทีมข่าว New News ขอกราบอนุโมทนาบุญมายังผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังความสำเร็จของการจัดงานในพิธีตักบาตรแต่ละครั้งมาณโอกาสนี้นะคะวันนี้พรชนกและทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา